โรคไทรอยด์เป็นโรคที่เจอบ่อย ไม่ว่าจะเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์ทำงานน้อย หรือแม้กระทั่งมะเร็งไทรอยด์ และในหลายครั้งเราก็ละเลย จนปล่อยให้ก้อนโตหรือมีอาการเยอะแล้วค่อยมาพบแพทย์ การตรวจไทรอยด์ต้องใช้อุปกรณ์2อย่างนะคะ 1. กระจก 2. น้ำ1แก้ว เพื่อช่วยในการกลืนค่ะ เริ่มจากการคลำไหปลาร้ามาให้บรรจบกันตรงกลาง ต่อมไทรอยด์ของเราจะอยู่บริเวณคอ เราจะใช้มือคลำทางด้านซ้าย และคลำไปทางด้านขวา ส่องกระจกว่ามีก้อนหรือไม่ ใช้วิธีการดื่มน้ำแล้วกลืนน้ำ เพื่อช่วยดูการขยับของคอ ถ้าพบก้อน ก้อนจะขยับได้จังหวะที่เรากลืนน้ำ ถ้าคลำได้ก้อนและพบว่าไทรอยด์โตขึ้น รู้สึกเจ็บ หรือพบว่าไทรอยด์ของเราเปลี่ยนไปจากเดิม ควรมาพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุกันนะคะ